คือการทำซูชิเนี่ยจะช้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเหงื่อจากตัวเราจากฝ่ามือมันจะเข้าไปอยู่ในซึมในปลานะครับนะ ตลอดจนก็คือเพื่อไม่ให้ปลานะครับนะ มันโดนอากาศมากเกินไปด้วยนะครับนะ ว้าว นี่คือซูชิแมงกะพรุนจริงๆเหรอคะเนี่ยอู้มันใสจนมองเห็นข้าวเลยล่ะค่ะนะ แต่มีจุดขาวๆแต้มๆอยู่ด้วยล่ะค่ะ น่ารักจังเลยอะอะไรกันล่ะเนี่ย ฮะ ให้ข้าวเยอะเกินไปหรือเปล่านี่ฮะ ไม่มาเห็นจะเข้าใจเลยฮะ ดูสิ นี่มันกุนแคนมากิ ไม่ใช่หรือไงกันล่ะ ถ้าทำแบบนี้น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำไป อ่า รีบๆกินซะสิ รีบตัดสินใจซะสิ ก็ได้ ไม่คงรับประกันแล้วนะว่าอาหารมันจะอร่อยนะ แต่โอเคเพื่อรายการอ่ะ ผมกินให้ละกัน วินเซนต์คะวิหน้าของคุณนะคะ สุดยอดไปเลย โอ้ ผมรับรู้ได้ถึงรสชาติแห่งท้องทะเลเลยครับ รู้สึกได้เลยว่ากัดทีละคำทีละคำเนี่ย เหมือนกับแมงกะพรุนที่มันเต้นอยู่ในปากเลย ถ้ามันเต้นอยู่ในปากจริงๆ ผมว่าพี่บอลชูน่าจะลืมเอาเข็มพิษออกนะครับนะ โอ้โห รสชาติมันเนี่ย เรียกได้ว่าแบบมันเด้งดึงดังอยู่ในปากเลย แล้วไม่อยากเชื่อเลยว่านี่เป็นอ่าปลาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอร่อยยิ่งกว่าคาเวียร์อีกนะครับเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย นี่มันเป็นรสชาติที่ได้มาจากแมงกะพรุนที่ตายแล้วแท้ๆเหรอครับเนี่ย อู้เป็นไปได้ยังไงกัน มันยังไม่ได้สดแท้ๆเลยนะ อ๋อ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันคือสาหร่ายพวงองุ่นไงล่ะ ที่เข้าไปรสชาติก่อนที่จะได้กัดเนื้อของ jellyfish ยังไงกันล่ะ ตัวแมงกะพรุนน่ะ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย jellyfish เนี่ยก็สาหร่ายพวงองุ่นก่อนที่จะให้ถึงเนื้อปลาของแมงกะพรุนอย่างนั้นนี่เองนะ โอ้โห นี่คือรสชาติแห่งท้องทะเล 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 โอ้นี่ไปหาเจ้าสาหร่ายแบบนี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ย อืม ช่วยไม่ได้นะ ถึงจะไม่อยากยอมรับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ารสชาตินี้มันอร่อยเรียกว่าลึกล้ำเกินกว่าวัตถุดิบที่มันเป็นไปได้อีกซะเนี่ย อ่า แล้วทำไมนายถึงรู้ได้แหละว่าเจ้าวัตถุดิบสองชิ้นเนี้มันมารวมตัวกันมันถึงจะอร่อยกันได้ล่ะฮะ แง่งอแน่นอน เหตุผลก็คือเรื่องของรสชาติยังไงกันล่ะ แมงกะพรุนน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนุ่ม แล้วก็รสชาติดูเพลนๆแทบไม่มีสีสันหรือว่าไม่มีรสชาติอะไรเลย เพียงแต่ว่าเนื้อของมันค่อนข้างกรุบกรอบ ผลที่ตามมาก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่เอามารวมกันกับพวงสาหร่ายพวงองุ่น รสชาติก็เลยออกมาดียังไงกันล่ะ อีกเหตุผลที่สองก็คือภาพจำยังไงกันล่ะ ลองนึกดูสิว่านายจะสามารถหาภาพของวัตถุดิบที่หน้าตาสีใสโปร่งแบบนี้ได้จากที่ไหนกันอีกล่ะฮือ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมสิว่านี่แค่ใช้แค่ส่วนผสมดิบๆเท่านั้นเลยนะเนี่ย ไม่ได้มีการแต่งเติมอะไรเลย มันก็สร้างความน่าจะเป็นได้หลากหลายเลยเห็นไหม ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เป็นคำที่งดงามมากเลยค่ะคุณบอนชูคะ แล้วแล้วคุณวินเซนต์คุณจะว่าอะไรอีกต่อไหมคะ เยี่ยมเลย งั้น อ่า เราย้ายที่กันเถอะ นั่นแปลว่าซูชิ jellyfish ของวินเซนต์แมโรเนี่ย ที่มิสเตอร์บันชูทำให้เนี่ย ก็คือได้รับการยอมรับสินะคะนะ แล้วจะให้คะแนนเท่าไหร่คะ เอาไปแค่ แปดสิบละกันไอ้คะแนนน้อยไปหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมถึงไปกดคะแนนขนาดนั้นล่ะคะ ฟังนะ ซูชิเนี่ยอร่อยก็จริง แต่อย่าลืมซะว่านายขาดสิ่งสำคัญไปก็คือการนำเสนอ อย่าลืมซะละว่าการรับประทานของแบบนี้มันจะสร้างความสนุกสนานหรือสร้างความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ต่อเมื่อมีชาเขียวด้วย แล้วก็กินคู่กับทะเลนะอย่าลืมซะละ ก็คือเขาจะบอกว่าได้กินแค่ซูชิดิบๆนะครับ มันอร่อยก็จริง แต่มันขาดเครื่องเคียงอย่างอื่นไปนะครับนะ